ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี ครึ่งเวลาแรกช่วงทด แบงค็อกลุยขึ้นมาแล้วลูกนี้
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
เอกชัยสำเลครับ ลุยขึ้นมาโดนทางด้านของปิยราชลาจังรี ดูอีกทีครับจังหวะเติมขึ้นมาแล้ว บอลสะดุดมาพุ่งมาจากข้างหลังครับ
เอกชัยเป็นคนมีความเร็วอยู่แล้วครับ
จุดโทษครับช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของแบงค็อกยูไนเต็ดโดยโรเมียงแกสมี่ ประตูที่สำคัญเลยเพราะว่าช่วงท้ายของครึ่งแรกพอดีนะฮะ อย่างที่คุณภูมิสุทธิ์บอกว่าเปิดสวยก็คือเปิดอย่างนี้เปิดขึ้นนำก่อนนะฮะแบงค็อกยูไนเต็ด
ครับ ขึ้นนำก่อนทางด้านของแบงคอก
ดูครับ
พอมีโอกาสแล้วก็ทำได้จริงๆนะฮะ
ครับ
ยิงไปคนละทางครับผู้รักษาประตูพุ่งคนละทาง กิตติพงศ์ภูแถวเชือก 1-0 ครับ แบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำ
มาบอลแถว2สุพรรณบุรีเก็บได้
ครึ่งหลังสุพรรณบุรี
ผ่านพรใส
ลุยแหลกแล้วยิงไกลลูกหนีโอ้โห
โอ้โห
จักรพันธ์พรใสครับโอ้ยิงลูกนี้สุดจริงๆ1-1ครับ
นึกว่าจะไม่ดีใจเหมือนเกมที่แล้วนะฮะแต่ลูกนี้ไม่ไหวแล้วครับ
อือหือ
โอ้โหนี่ เกือบ30 หลาครับ
ซัดเต็มหลังเท้าตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้ว พิสารนี่พุ่งไม่ทันจริงๆครับ
พิสารกลับมาแล้วนะ
กลับมาแล้วก็โดนลูกอย่างนี้
โอ้แล้วมาเจอลูกอย่างนี้นะฮะ 1-1 ครับหลังจากนั้นสุพรรณพอได้แล้วลุยต่อแล้วโอ้โห
โอ้โห
หักข้อยิงลูกนี้ของโรเบิร์ตคัลเลนครับ
คันเลนนี่
2-1
ทำประตูได้ต่อเนื่องมากนะครับคุณเบียร์กุลนะช่วงนี้
ใช่ครับ ลูกนี้ยิงยากมากเลยครับบอลย้อนหลังกลับไปแล้วนะครับ
และจะเป็นมุมแบบนี้แทบทุกนัดเลยนะในการปั่นโค้งเข้าเสาสองเนี่ยคันเล่นจะทำได้แบบนี้ตลอด
ใช่ครับ เรียกจุดทำการเขาเลยครับจุดตรงนี้โอ้โหนั่นแหละครับ
ไม่จับด้วย นะฮะโอ้โหยิงดีมากครับลูกนี้
เริ่มที่จะจับทางโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกได้แล้วนะฮะ
2-1 นี่โอ้มา2สวยเลยนะครับแล้วมาอีกที่นิยุบิลัมเปิดมาถวายพานอย่างนี้ไม่เหลือครับ
อือหือ
เป็น
โรเบิร์ตคัลเลนคนเดิม
นะครับ
คนเดิมฮะ เครื่องติดแล้วนี่ ฉิวเลยครับ
แอบไปจากข้างหลังเพื่อนตลอดเลยนะครับกันเลนนี่มาจากแถวดูว่าตัวไกลนะวิ่งมานะครับสปีดมานะครับโอ้โห แล้วคนให้ก็สุดๆจริงๆตรงนี้
ต้องชมบิลัมนะให้ตรง
ครับ
แล้วจะบอกว่าสุพรรณนะฮะย่องขึ้นมา
นี้ดีมาก
top form แล้วก็ top five แล้วด้วย
อืม
นะครับ
ช่วงท้ายแบงคอกก็ลุยแล้วกระสุนยิงชนเสาแล้วมีซ้ำของสมปองครับไล่มาเป็น
อือหือ
2-3 ซ้ำไหมลูกนี้
ลูกนี้
<laughs> ลั่นหรือเปล่า บอลชนเสาแล้วเข้าทางสมปองพอดีนะฮะ
อื มครับ
ก็ไล่มาในช่วงทดเจ็บครับ สมปองดูขวาของกัสมีน่าจะเข้าไปแล้วแหละฮะแต่ว่าไปชนเสา แล้วยืนถูกที่พอดีสมปองนะฮะ ไล่มาเป็น2-3แต่ไม่ทันครับแบงคอกเปิดบ้านแพ้สุพรรณไป2-3ครับ